สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเส้นทางกีฬารายการที่จะทำให้ทุกคนรักกีฬาและหันมาออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬานะครับเราจะมาพบกับท่านเป็นประจำทุกวันและเวลาเดียวกันนี้ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับมาในรายการฟุตซอลไอมาเน่ไทยแลนด์นะครับรอบคัดเลือกโซนภาคใต้ซึ่งเป็นสนามสุดท้ายแล้วนะครับหลังจากที่เราได้ตัวแทนจากภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือนะครับและวันนี้เราเดินทางมาที่สนามช้างตาปีอารีนาครับซึ่งเป็นสนามเหย้าของทีมฟุตซอลสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้นะครับเราจะได้รู้กันแล้วว่าทีมไหนนะครับจะได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น ยู สิบห้า ยู สิบแปด แล้วก็อุดมศึกษาครับวันนี้ติดตามได้ในรายการเส้นทางกีฬาครับ นำท่านผู้ชมมากันที่สนามช้างตาปีอารีนาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งเป็นสนามที่ใช้จัดการแข่งขันฟุตซอลไอมาเน่ไทยแลนด์เดอะแชมเปี้ยนชิพ ในรอบคัดเลือกโซนภาคใต้หลังจากที่สามสนามที่ผ่านมาทั้งกลางอีสานเหนือได้ทำการแข่งขันผ่านไปแล้ว ได้ทีมที่จะเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายกันครบทุกรุ่น การแข่งขันในรอบคัดเลือกโซนภาคใต้นั้นมีความคึกคักเป็นอย่างมาก ไม่แพ้อีกสามภาคที่ผ่านมาเลยนะครับ ได้รับการต้อนรับจากพี่น้องชาวใต้โดยเฉพาะชาวเมืองสุราษฎร์ธานีอย่างอบอุ่น มีทีมฟุตซอลเยาวชนตัวแทนสถาบันการศึกษา มากมายหลายสถาบันจาก สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ ทั้งรุ่น สิบห้า ปี สิบแปด ปีและระดับอุดมศึกษาส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้เพื่อหวังจะเป็นตัวแทนภาคใต้ไปแข่งขันในรอบต่อไป และเมื่อทีมงานเราเดินทางมาถึงก็ได้พบกับน้องๆนักกีฬาจากโรงเรียนสตรีพัทลุง ที่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขัน ไปทำความรู้จักกับพวกเขากันครับ ครับท่านผู้ชมครับและอีกหนึ่งทีมนะครับที่ถือว่าเดินทางไกลมาแข่งฟุตซอลรอบคัดเลือกในรายการไอมาเน่ไทยแลนด์นะครับก็คือโรงเรียนสตรีพัทลุงนั่นเองตอนนี้ผมอยู่กับน้องๆโรงเรียนสตรีพัทลุงสวัสดีครับน้องๆทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าแล้วก็อยู่กับนักกีฬาฟุตซอลของสโมสรสุราษฎร์ธานีด้วยกุ้งสายฟ้าชื่ออะไรครับผม
ชื่อเบียร์ธนัญชัยชมบุญครับ
เป็นคนสุราษฎร์ธานีหรือว่า
อ๋อผมมาเล่นให้สุราษฎร์แต่ว่าผมเป็นคนไอ ถิ่นกำเนิดภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดพัทลุงครับ
อ่าแสดงว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นน้องๆของเราเอง
อ่าเป็นรุ่นน้องหมดเลยครับ
มาอยู่สุราษฎร์ธานีได้กี่ปีแล้วครับ
ผมพอดีผมเคยอยู่มามารอบนึงแล้วแต่ว่าก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วปีนี้ผมสัญญายืมตัวจากอ่าสโมสรแบ็คเพอร์เรามาช่วย
อ๋ออยู่แบ็คเพลย์มาก่อนก็อยู่กับทีมของบอสแปมนั่นเอง
บอสแปมครับนะ
<laughs> โอเค
<laughs> ซึ่งเป็นนาย
มาอยู่กับสุราษฎร์ธานีเป็นไงบ้าง
ก็เพิ่งเพิ่งเตะไปสี่แมตช์ครับก็มันเป็นทีมที่แบบเรียกไงตอนนี้คืออยู่ประมาณกลางตารางแล้วแล้วก็ตัวผู้เล่นก็คือมีตัวผู้เล่นใหม่ๆเยอะเราก็พยายามผสมผสานแล้วก็รูปเกมอะไรเนี้ยให้พัฒนาเรื่อยๆต่อแมตช์แล้วก็พยายามจะอยู่กลางตารางหรือว่าค่อนบน
ครับผม
ไปเนี่ยครับ
ได้ชมเกมของน้องๆพัทลุงแล้วเป็นไงบ้างฝีมือฝีไม้ลายมือ
อ๋อ เมื่อกี้เพิ่งชมผ่านในไลฟ์สดของเพจอเมเน่ครับก็
อ่าอ่า
ผมนั่งดูอยู่ก็เล่นดีนะเล่นดีทุกคนเลยแล้วก็ด้วยเทคนิคที่แบบแล้วเด็กเดี๋ยวนี้ฟุตซอลมันสามารถเข้าถึงได้ง่ายด้วยเพจต่างๆแล้วน้องๆเล่นเล่นผมว่าทักษะ basic ดีเยอะไม่ใช่ทีมพัทลุงเดียวนะ
อืม
เล่นเล่นเล่นดีทุกทีมแล้ว
อ่าโอเคมากันที่กัปตันทีมพัทลุงกันบ้างเพิ่งชนะมาชนะไปเท่าไหร่
ครับ
สองประตูต่อศูนย์ครับ
อ่าเป็นไงดีใจไหม
ดีใจมากครับ
การมาแข่งครั้งนี้เป้าหมายของเราคือ
ได้แชมป์แน่นอนครับ
น่าจะแน่นอนอ่าโอเคอยู่มอะไรละ
มหกครับ
มหกแล้วเล่นกีฬาฟุตซอลมานานหรือยัง
ตั้งแต่มหนึ่งครับ
ตั้งแต่มหนึ่งเลยทำไมถึงเลือกเล่นกีฬาฟุตซอล
ก็ชอบชอบเป็นคนเล่นชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วครับ
เป็นคนชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วเล่นเล่นเป็นกี่อย่าง
เล่นเป็นหมดครับทางวอลเลย์ทางฟุตซอลครับ
แล้วฟุตซอลนี่มันสนุกมันโดนใจเรายังไง
ฟุตบอล มันดุดันดีครับ
มันดูด้านนี้นะครับโอเคแล้วก็เราในฐานะรุ่นพี่ในทีมเนี่ยเราดูแลน้องๆไงบ้าง
ก็สอนเนาะเรื่องระเบียบวินัยอะไรต่างๆครับ
อ่า
การซ้อมการมาซ้อมให้ตรงเวลาเลย
อืม มีอะไรจะฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องชาวพัทลุงไหมให้แหลงใต้เลยก็ได้ขอแรงเชียร์กำลังใจให้เรา
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพัทลุงครับอย่าลืมมาเชียร์ผมในรอบต่อไปกันด้วยนะครับ
โอเคครับ
เกมแน่นอนครับ
เจ็บแน่นอนเจ็บแน่นอนโอเคสตรีพัทลุงเอ้อีกทีสตรีพัทลุงเอ้บ๊ายบาย ครับท่านผู้ชมครับและฟุตซอลไอมาเน่ไทยแลนด์นะครับในรอบคัดเลือกสี่ภาคก็ดำเนินมาถึงสนามสุดท้ายภาคใต้แล้วนะครับ ทั้งสามภาคที่ผ่านมาก็ได้ผู้ชนะที่ผ่านเข้ารอบมาครบถ้วนทุกภาคแล้ว ส่วนภาคใต้กำลังแข่งขันกันอย่างเข้มข้นสนุกสนานเร้าใจณขณะนี้นะครับเดี๋ยวท้ายรายการเราจะได้สรุปกันว่าใครจะเป็นผู้ที่ได้ผ่านเข้ารอบนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาคุยกับอาจารย์โย่งเจนรงค์มากกำเนิดกันหน่อยว่า ความโดดเด่นความพิเศษของสนามภาคใต้นี้คืออะไรสวัสดีอาจารย์โย่งครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าอาจารย์โย่งเป็นไงบ้างได้เห็นเกมของน้องๆภาคใต้
ก็ ถือว่า ประทับใจแล้วก็
อ่า
ถือว่าดีใจ
ครับ
ว่า ก่อนอื่นส่วนเอ่อส่วนตัวก่อน
ครับ
มีโอกาสได้กลับบ้าน
อ่าก็เป็นคนใต้เป็นคนพื้นเพเป็นคนสงขลาอยู่แล้วด้วยอ่าครับผม
ฮะ ครับผม แล้วก็ที่ ที่ที่ประทับใจแล้วก็เซอร์ไพรส์ให้ผมเนี่ย มีมิติอะไรหลายๆอย่างที่มัน เปลี่ยนไปเยอะ
ครับ
ฮะและโดยเฉพาะในเรื่อง การพัฒนากีฬาฟุตซอลของเด็กภาคใต้
ครับ อืมอืม
ผมบอกเลยว่า ของเด็กภาคใต้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมว้าวมากสุดคือ basic
อืมอืมอืม
แล้วก็ basic นี่แหละของกีฬาฟุตซอลเป็นหัวใจสำคัญ
อืมอืม
แล้วก็ฟุตซอลเมื่อมี basic แล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะต่อยอดที่จะไปเล่นฟุตบอลได้ด้วย
อืมอืม
เพราะนั้นเนี่ยในภาคใต้เนี่ยสิ่ง สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยก็คือ เด็กทุกคนมีศักยภาพ
อืมอืม
ที่จะพร้อมที่จะเข้าสู่โมเดลความเป็นเลิศ
อืมอืม
แล้วก็ต่อยอดไปอาชีพนานาชาติแล้วก็ต่อยอดในเรื่องทุนการศึกษา
อืมอืมอืม
ได้อีกเยอะ
แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ย น้องๆเยาวชนในภาคใต้เนี่ยเขาขาดอะไร
ก็ ถ้าพูดถึงภาคใต้แล้วก็รวมถึงสามภาค
อืม
ทั้งสามภาค
เหนือกลางอีสานใต้อ่า
ใช่รวมทั้งสามภาคเนี่ย ก็เรื่องเดียวก็คือโอกาส
อืมอืม
คำว่าโอกาสเขามีเวทีลงเล่นน้อย
อืม
เลยเขาไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาต่อ
อืมอืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือขาดโก
อืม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 
ขาดเป้าหมาย
เป้าหมายที่จะไปให้ถึงอืม
ฮะ ขาดเป้าหมายว่าเล่นไปแล้ว มันจะไปต่อตรงไหน
อ่าจะเลี้ยงตัวเองได้ไหมจะมีอาชีพไหมจะเลี้ยงพ่อแม่ได้ไหมจะพัฒนาแบบยกระดับคุณภาพชีวิตตัวเองได้ไหม
ฮะ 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 ใช่แต่พอสองสองโจทย์เนี่ย
อืม อืม
เอ่อโอกาสแล้วก็โกเนี่ย
อืม
มันจะตอบโจทย์ได้ก็คือต้องขอบคุณบอสไต
อืมไทยไทยแลนด์
ท่าน ซี อี โอ ใหญ่ของ เอ่อบริษัทไอเมเน่ไทยแลนด์จำกัด
ครับผม
ที่เห็นความสำคัญตรงนี้อย่างแท้จริง
ครับ อืมอืม
แล้ว มันทำให้ชมรมฟุตซอลนักเรียน
อืม
ชมรมฟุตซอลอุดมศึกษาพัฒนาความเป็นเลิศเนี่ย
อืม
ได้ขับเคลื่อนต่อ
อืม
โดยทางบอสไต ซี อี โอ ใหญ่ของของของบริษัท ไอเมเน่ไทยแลนด์เนี่ย
ครับ
เขาได้เล็งเห็นแล้วก็ให้การสนับสนุนหลักเป็นทางการ
อืม
แล้วก็รวมไปถึง เจ้าของสถานที่แต่ละภาค
อืม ครับ
เขาให้การต้อนรับดีแล้วก็เขาได้ เราได้ลงไปจัดในรายการที่ ที่มาตรฐานสากล
ครับ
เราไปจัดใหญ่เราลง detail ในเรื่องสื่อประชาสัมพันธ์ให้เนี่ย คือเป็นการต่อยอด
ครับ
ที่เรามาจัดแล้วไม่ใช่ว่าจัดแล้วก็จบ
อืม
อยากให้แต่ละภูมิภาค
อืม
แต่ละภูมิภาคเนี่ยท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นเนี่ยรวมไปถึงโรงเรียนมหาลัยต่างๆเนี่ยมีการสานต่อ
อืม
ก็จบจากตรงนี้แล้วเนี่ยก็ ผมก็ต้อง เอ่อเข้าพบเพื่อนำข้อสรุปให้กับบอส
อืม
ว่าเราจะ เดินทางในทิศทางไหนต่อไปเกี่ยวกับการพัฒนา
ครับผมท่านผู้ชมก็คงจะจะได้เห็นภาพนะเพราะว่าเด็กๆและเยาวชนคนหนึ่งเนี่ยถ้าเขาเขาได้เล่นกีฬา มันจะเกิดหนึ่งเรื่องสุขภาพเรื่องการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ในโอกาสนี้เนี่ยที่ทางอาจารย์โย่งแล้วก็ทางไอมาเน่ไทยแลนด์ได้เข้ามาจัด
ครับ
on tour ไปสี่ภูมิภาคเนี่ยก็ทำให้ช่วยกันปลุกกระแสให้กับเด็กๆและเยาวชนรวมไปถึงครูบาอาจารย์พ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้เห็น ความสำคัญได้มีเวทีในการแสดงออกถึงความทักษะเชิงกีฬานะครับ
ใช่
แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดไปในระบบลีกอาชีพได้มีเงินเลี้ยงตัวเองมีเงินเดือนเลี้ยงดูพ่อแม่ซื้อบ้านซื้อรถได้ซึ่งมีคนทำได้มาแล้วหลายต่อหลายรุ่นเด็กๆเหล่านี้ก็เหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่พวกเขาต้องการก็คือโอกาสและก็เวทีที่ให้พวกเขาแสดงออกซึ่งตอนนี้อาจารย์โย่งกำลังทำอยู่แล้วก็
ใช่
เดี๋ยวก็จะได้รู้แล้วว่าตัวแทนภาคใต้เนี่ย จะเป็นทีมไหนบ้างนะครับแล้วก็จะไปแข่งกัน ในรอบสุดท้ายฝากอาจารย์โย่งเชิญชวนแฟนๆติดตามในรอบสุดท้ายครับ
ก็ในรอบสุดท้ายนะครับก็ขอเชิญชวน ทุกท่านนะครับที่เป็น แฟนคลับทุกภูมิภาคเลยนะครับก็คือเราจะมีการแข่งในรอบสุดท้ายแล้วจะมีพิธีปิดที่ยิ่งใหญ่
ครับ ครับ
ในวันที่เริ่มแข่งตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วพิธีปิดการมอบรางวัล วันที่ยี่สิบหก
อืม
ก็ฝากติดตามเราจะไปแข่งที่สนามธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต ยิมหก
อืม
ก็ถ้าไปไม่ได้ก็ติดตาม ดูใน Facebook ของไอมาเน่ YouTube นะครับแล้วก็ด้านอินสตาแกรม
ครับผม ครับผม
ฮะ ก็ในช่องทางต่างๆที่เราทำสื่อขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องการให้กับ แฟนบอลทางบ้านเนี่ย
ครับผม
เข้ามาได้ดูว่าลูกหลานของท่านหรือเด็กไทยเราเนี่ย
อืม อืม
มีศักยภาพที่ดี
อืม
เราพยายามที่จะ สร้างโอกาสให้กับเด็กไทยเนี่ยมีการพัฒนา
ครับ
และสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย ในเมื่อพัฒนากีฬาฟุตซอลแล้วเนี่ย จะสร้างเป้าหมายเขาว่ามันเป็นอาชีพได้นะ
อืม
มันเป็นเส้นทางที่จะต่อในเรื่องการศึกษาได้นะ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ย กีฬาฟุตซอลเนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็นกีฬาอย่างเดียวมันเป็นกีฬาที่สามารถที่จะจะสร้างเวลาวิชาชีพแล้วก็สร้างครอบครัวได้ด้วย
ครับผม
ครับผม
ครับช่วงนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์โย่งเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับมา
ครับ นี่ครับ
เดี๋ยวเราไปชมเกมการแข่งขันฟุตซอลกันครับ
ครับออกบอลไปทางด้านขวาครับดึงดึงจังหวะนี้แล้วมีจังหวะได้มาแล้วก็จังหวะนี้เรียบร้อยครับมา จังหวะนั้นนะครับ อ่าดูจังหวะภาพช้านี่ครับปัดแล้วครับบอลมันมาเข้าทางครับโอ้ไปผู้รักษาประตูครับดูเสียดายครับแล้วบอลมันปิ้นเข้าทางพอดีครับ แล้วก็มีจังหวะลูกนี้จะตัดเข้ามาแล้วก็โอ้โห เรียบร้อยครับผมหมายเลขสิบสามครับแหมมูฮัมหมัดอินฟาตีมุงครับ อ่าหมายเลขสิบสามตัวตึกเอกเลยอ้าวจังหวะนี้โอ้โห หมายครับหมายเลขสิบสองครับฮาฟิตฮาซาครับอ่า โอ้ยครับลูกยิงคมมากครับ
และอีกทีมหนึ่งในระดับอุดมศึกษาที่สร้างความประทับใจให้กับทีมงานเป็นอย่างมากนั่นก็คือทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาทีมจากชายแดนใต้ที่รวมตัวรวมทีมซ้อมกันมาได้เพียงเดือนเศษ แต่ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจเดินทางมาไกลหลายร้อยกิโลเพื่อมาโชว์ฝีเท้าให้ผู้ชมแฟนกีฬาทั่วประเทศได้เห็นถึงศักยภาพของเด็กจากชายแดนใต้ ไปทำความรู้จักกับพวกเขากันเลยครับ ท่านผู้ชมครับและอีกหนึ่งทีมนะครับในระดับอุดมศึกษาของภาคใต้นะครับที่สร้างความประทับใจให้กับผมเป็นอย่างมากนั่นก็คือทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาครับซึ่งถือว่าเป็นทีมตัวแทนในระดับอุดมศึกษาหนึ่งเดียวนะครับที่มาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์ประภาสชูพันธ์อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์ประภาสชูพันธ์เนี่ยก็เป็นนักกีฬาฟุตบอลนะครับเป็นเป็นผู้พิการเป็นคนพิการ
ครับผม
ที่เข้ามาทำทีมเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมราชภัฏยะลาทีมชุดนี้นี่รวมตัวกันมานานหรือยังครับ
ครับ เอ่อเดือนกับสิบวันครับ
โอ้เป็นนักกีฬาที่รวมตัวกันมาได้แค่หนึ่งเดือนเศษ
ใช่เพราะว่าช่วงช่วงก่อนจะรวมตัวเนี่ยมันจะมีเดือนรอมฎอน
ๆอ่าอ่าอ่า
นะแล้วก็ช่วงนี้น้องๆเขาก็ปิดเทอมด้วย
อ่า
ทีนี้เราก็ประกาศไปในเพจของมหาวิทยาลัยก็มีน้องๆสนใจก็มาคัดกัน
แล้วส่วนใหญ่เด็กๆก็คือคนในพื้นที่
ในพื้นที่ครับ
สามจังหวัดในภาคใต้เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยที่ผมได้ได้ได้เมื่อวันซืนผมมาเชียร์อยู่เนาะ
ครับ
ได้เห็นน้องๆเขาใช้ภาษายาวีในการสื่อสารกัน
ใช่ครับ
อันนี้เป็นข้อได้เปรียบไหมเวลาคู่ต่อสู้จะ
<laughs> ก็ได้เปรียบอยู่นะครับครับผม
เทคนิคในการที่ การนำเอาเด็กฟุตบอลใหญ่สนามหญ้า ภายในระยะเวลาแค่เดือนเดียวเนี่ยแล้วก็มาเล่นฟุตซอลแล้วโชว์ฟอร์มได้ดีด้วยอาจารย์มีเทคนิคในการทำทีมนี้ยังไง
ก็ เทคนิคก็อันดับแรกก่อนครับก็ต้องให้เขาเข้าใจของว่าฟุตซอลก่อน
ครับ
นะพอหลังจากที่ว่าเขาเข้าใจว่าฟุตซอลแล้วเนี่ยมันจะเล่นอะไรยังไงเราก็ค่อยๆใส่ basic ไป
ครับ
ครับจาก basic ปุ๊บเราก็ค่อยไปเป็น advance
อืม
อ่าพอเริ่มจาก advance คราวนี้ก็มาเป็นสถานเกมอ่าครับพอเห็นเขาเริ่มทำได้แล้ว smooth แล้วเราก็ค่อยๆใส่เทคนิคอ่าทั้งเกมรุกเกมรับเข้าไป
อืมอืม
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เดือนนึงระยะเวลามันสั้นแหละครับก็ถือว่าได้แค่นี้ก็ถือว่าได้กำไรแล้วครับ
อืมอืม คือว่าเรียกได้ว่าถ้าได้ดูฟอร์มการเล่นจากไลฟ์สดหรือว่ามาเชียร์ในสนามเนี่ยก็เห็นได้ว่าภายในระยะเวลาแค่เดือนเดียวเนี่ยน้องโชว์ฟอร์มได้ได้ดีเยี่ยมมากนะครับ จุดเด่นของนักกีฬาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยคืออะไร
จุดเด่นจริงๆแล้วผมบอกตรงว่าที่นี่มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์นะครับ
อืม
เด็ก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 สามจังหวัดเนี่ยเขาจะมีความสามารถเฉพาะตัว
ครับ
เหมือนอย่างผมสังเกตหลายๆครั้งหลายๆคราวเนี่ยการเลี้ยงกินตัวเขาจะดีมากนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าได้ไปในพื้นที่จริงๆอะครับ
อืมอืม
คือตั้งแต่ตัวเล็กๆเนี่ยเขาจะเล่นเล่นฟุตบอลแล้วครับคือเขาจะเตะฟุตบอลแล้วครับ
ครับ อืม
คือเขาได้ฟุตบอลใบเนี่ยเขาเตะได้ทั้งวันนะครับ
อืมอืม
อ่านะครับที่สามจังหวัดที่เขามีเสน่ห์ในเรื่องฟุตบอล
อืม
นะครับตรงนี้แล้วก็ผมก็เลยว่าเอ้ยถ้าเกิด มาเล่นฟุตซอลล่ะจะเป็นยังไงบ้าง
อืม
ครับแต่ก็มีหลายๆคนนะครับเล่นฟุตซอลได้ดีมากเลย
อืมอืม
นะครับอ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ผมว่า มันมันเป็นอะไรที่น่าสนใจครับ
สิ่งที่เยาวชนจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยยังยังต้องการโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหน่วยงานต่างๆในประเทศไทยในบ้านเมืองของเราเนี่ยคืออะไรครับอาจารย์
โอ้มันเยอะนะครับสนามบ้านบ้านบ้านผมยะลาสนามที่เป็นมาตรฐานเนี่ยยังยังไม่มีนะครับ
อืม
นะครับเหมือนที่ผมดูดูแล้วแล้วก็อย่างหนึ่งเหมือนอย่าง การสนับสนุนการ support ในเรื่อง การจัดรายการดีๆเนี่ยแบบนี้ผมอยากย้ายไปลงไปสามจังหวัดมากเลยนะครับ
อืมอืม
นะครับผมว่ามันจะได้จะกลายเป็นจุดประกายทั้งทั้งประเทศเลยตั้งแต่ใต้เราจนถึงเหนือเลยครับ
อืม
ครับแล้วก็เนี่ยฝากเนี่ยว่าผู้ใหญ่ก็อยากให้มีรายการดีๆแบบนี้
ได้รู้จักกับอาจารย์ประภาสซึ่งเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาต เรียกตัวแทนนักเตะสักคนหนึ่งมาสัมภาษณ์นะครับแล้วก็
ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าเด็กๆในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเขามีความตื่นตัวแล้วก็สนใจกีฬามากน้อยแค่ไหนวันนี้ขอบคุณอาจารย์ประภาสเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับได้คุยกับทางอาจารย์ประภาสซึ่งเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนแล้วนะครับตอนนี้อยู่กับนักเตะครับน้องพีทธนพลเพ็ญจำรัดครับน้องพีทสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าตอนนี้น้องพีทอยู่ปีอะไรครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ อยู่เพิ่งเข้าปีหนึ่งเลยครับ
อ๋อปีหนึ่งเลยเหรอ
ปีแรกเลยครับ
จบโรงเรียนม หก โรงเรียนอะไรมา
จบจากคณะราษฎรบำรุงครับผม จังหวัดยะลา
อ๋อที่ยะลาแล้วก็เราเรียนคณะอะไร
เรียนต่อมาที่คณะมนุษย์ครับผมสาขารปศรัฐประศาสนศาสตร์ครับ
มนุษยศาสตร์ แรกเริ่มตั้งแต่ประถมมัธยมมาเนี่ยเล่นกีฬาอะไรมาก่อน
ก็เล่นฟุตบอลครับ
ฟุตบอลใหญ่สนามหญ้าใช่ไหม
ใช่ครับผม ก็ฟุตบอลมาตลอดเลย แล้วก็เพิ่งมาเน้นฟุตซอลก็ช่วงสองสามปีหลังนี้ครับ
หนึ่งเดือน สองสองปีหลังคือได้ลองเล่นมาก่อนแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็มาซ้อมจริงจังกับโค้ชประภาสก็น้าตั้มก็เพิ่งได้เดือนหนึ่งครับ
อ่า อ่า อ่าฟุตซอลกับฟุตบอลเนี่ยความแตกต่างมันเป็นยังไง
ฟุตฟุตบอลแบบ จะมีเวลาคิดเยอะกว่าฟุตซอลฟุตซอลมีเวลาคิดแบบน้อยมากครับ
เพราะ มันเร็ว
ใช่ครับแป๊บๆถึงแป๊บๆถึงแล้วก็ใช้พละกำลังเยอะกว่าด้วยมากๆเพราะต้องวิ่งอยู่ตลอดเวลา
อืม อืมอืม
ฟุตฟุตบอลยังมีได้ยืนพักนิดนึงแต่ฟุตซอลไม่ได้พักเลยครับ
<laughs> และกับทีมชุดนี้กับเพื่อนๆเป็นไงบ้างซ้อมกันมา
ก็ เพิ่งซ้อมได้แค่เดือนเดียวก็รู้สึกแบบ เข้าขากันแล้วครับ
อืมอืมอืม
ถ้าแบบได้มีโอกาสซ้อมกันยาวๆไปเรื่อยๆก็น่าจะไม่ธรรมดาครับชุดนี้
อืมอืมอืมสุดท้ายเนี่ยมีอะไรอยากจะฝากไปถึงแฟนๆในเขตสามจังหวัดชายแดนภาคใต้บ้างให้ติดตามเชียร์ทีมของเรา
ก็ ขอบคุณครับผมที่ช่วยเชียร์ครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆราชภัฏยะลาครับผมทั้งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดครับผมขอบคุณครับ
โอเคเดี๋ยวหานักเตะอีกคนหนึ่งที่เขาพูดภาษายาวีได้ไปไปเรียกมาให้พี่หน่อยใครก็ได้มา
ได้ ได้ครับ
และตอนนี้นะครับก็ได้มาแล้วครับตัวแทนนักกีฬาจากทีมฟุตซอลมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาที่เป็นคนในพื้นที่ครับแล้วก็พูดภาษายาวีได้ด้วยตอนนี้ผมอยู่กับน้องกิมครับน้องกิมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่อจริงชื่อ
ชื่อซอดิกีนครับผม
ซอดิกี
ครับ
นามสกุลเมีย
อาบูเดครับผม
อาบูเดโอเคเราตอนนี้เรียนอยู่คณะอะไรครับ
ครับ คณะรบสครับผม
รปศรัฐศาสนประสานศาสตร์
ใช่ครับ
ปี
ปีสามขึ้นปีสาม
ปีสาม แล้วก็เป็นคนยะลาโดยกำเนิด
ใช่ครับผม
อ่าเล่นกีฬาฟุตซอลมานานหรือยัง
ตั้งแต่มหนึ่งครับผม
อ๋อเล่นฟุตซอลมาตั้งแต่มหนึ่งเลยเหรอ
ครับ ตอน
ทำไมถึงเลือกเล่นกีฬาฟุตซอล
มัน ได้ มันอยู่ที่เราถนัดครับ
อ่าอ่า
มัน เรารู้สึกว่าเราถนัดด้านนี้ครับผม
ครับผม แล้วนี่เป็นผู้รักษาประตูด้วย
ครับผม
เล่นครั้งแรกเนี่ยเล่นเป็นผู้รักษาประตูเลยไหม
ใช่ครับ
ทำเรามีความสามารถพิเศษตรงไหนอาจารย์หรือว่าเลือกเองอาจารย์เลือกหรือว่าเราเลือกเอง
พ่อเคยเป็นผู้รักษาประตูดีอยู่ครับ
อ๋อ พ่อเป็นอดีตผู้รักษาประตูเก่าของกีฬาฟุตบอลใช่ไหมครับเราก็เลยเจริญรอยตาม
ใช่ครับ ครับผม ครับ
ทัวร์นาเมนต์นี้โดนไปกี่ประตูแล้ว
โดนสองประตูครับผม
โอ้น้อยมากเลยนะสถิติดีมากเลยนะ
ครับ
ในเกมเมื่อวานที่เราเห็นก็สู้กับภูเก็ตได้สูสีมันมากเลยนะจนต้องต่อเวลาจุดโทษแต่ก็นิดนึงก็น่าเสียดายไม่เป็นไรหรอกกีฬามันก็มีแพ้มีชนะ
ครับ
แล้วก็ ความตื่นตัวกระแสฟุตซอลในคนพื้นที่ยะลาโดยเฉพาะนักเรียนมุสลิมเนี่ยเขาสนใจกันเยอะไหมครับ
กับก็ระยะหลังนี้สองสามปีนี้กลับมาบูมอีกครั้งครับรายการก็มีแต่ละสัปดาห์ครับผม
อืมอืม อืมอืม
กับสามจังหวัดครับ
อ่าเดี๋ยวจะให้พูดเป็นภาษายาวีซึ่งผมก็จะคงจะแปลไม่ออกหรอกแต่ว่า
ครับ
พูดขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ขอแรงเชียร์ให้มาเชียร์เราเชิญเลยครับ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kita hari ni mari dengan Nibong lah. Nibong mari dengan satu. Nah, kita nak we boleh benar, nak we demo kena. Nah, lepas tu terima kasih semua hak duk cia kita. Nah, hak cepat jalan ni nak we jadi satu. Nah, nak klik mari besar mula nah. Bah, terima kasih orang hak duk we duit duk senak senung belakang ni. Nah, pulak puyai nah. Orang besar tok nebel apa nah. Terima kasih. Nah, InsyaAllah nah, kita mari satu. Nah, kita mari cia jalan. Dah cepat jalan. ครับ
จะเยี่ยมเดี๋ยวเพิ่งผมแปลอยู่ออกอยู่สองคำก็คือสนับสนุนกับผู้หลักผู้ใหญ่
ครับครับ
ทั้งหมดเนี่ยเขาสรุปคร่าวๆได้ไหมว่าพูดว่าอะไรให้พี่ฟังหน่อย
อ๋อก็จะพูดว่า สองสามปีนี้ ราชภัฏยะลาจะกลับมาบูมอีกครั้ง
อ่าอ่า
ครับแล้วก็ ก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอย support นะ หวังว่ายะลาราชภัฏยะลาจะกลับมาหนึ่งอีกครั้งครับ
อ่าโอเคสุดยอดมากก็ฝากพี่น้องชาวยะลาแล้วก็สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานแล้วก็เด็กๆหนุ่มๆเหล่านี้นะครับในการทำผลงานให้ดีที่สุดพี่ก็ขออวยพรให้สู้ต่อไปแล้วก็ชนะทุกเกมขอบคุณครับครับ
ครับ
เกมเริ่มครับ มาลุ้นกันครับใครจะได้แชมป์ภาคใต้ครับรุ่นอายุไม่เกินสิบห้าปีครับ จะเป็นตรังหรือยะลาครับ ยิงไกลลูกนี้เรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหลูกไฟมาแล้วครับ สิทธิพงษ์ทองคงครับ โอ้โหหลังเท้าฉมังจริงๆครับ นาทีที่หกเท่านั้นครับ นี่ฮาริไปด้านข้างจับได้เข้ากลางมาใช้อาราฟัตกดขวาลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โห ประตูที่รอคอยครับยะลาครับหมายเลขเจ็ดมูฮัมหมัดฟาอีบอามะ โอ้โหเรียบร้อยครับจังหวะโค้งลูกนี้โอ้ตรังขึ้นนำอีกครั้งครับ หมายเลขสิบสี่ครับณัฐวุฒิสาโหด โอ้บอลยาวบอลกลางอากาศครับ เราได้เปรียบรูปร่างครับดูครับคว้างขึ้นมาครับ โอ้โหงัดสูตรจด หยิบจอยขึ้นมาลูกนี้สูตรสุรศักดิ์มนตรีเลยครับ
และอีกหนึ่งสถาบันที่ส่งมาทั้งรุ่น ยู สิบห้า และ ยู สิบแปด นั่นก็คือทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดตรังโรงเรียนนี้จัดว่าเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงด้านกีฬาฟุตซอลโดดเด่นไม่แพ้ใครในภาคใต้ เราไปทำความรู้จักกับพวกเขากันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับและอีกหนึ่งทีมนะครับที่มาคราวนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็ประทับใจแฟนๆทุกคนเลยนะครับนั่นก็คือทีมจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดตรังนั่นเองตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์
ยุทธชัยบินหมุดครับ
ครับผมอาจารย์ยุทธชัยบุญบุตรอาจารย์ทีมวันนี้ทีมของโรงเรียนกีฬาจังหวัดตรังส่งมากี่รุ่นครับ
เอ่อสองรุ่นครับ
สองรุ่นครับแล้วก็ผลงานดีทั้งคู่ด้วย
ใช่ครับเรา
เอ่อน้องๆทีมฟุตซอลของโรงเรียนเราเนี่ยมีการทำทีมมานานหรือยังครับ
เราทำทีมมาแปดปีแล้วครับ
แปดปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับเป็นปีที่แปดแล้วปีนี้
อ่า
ครับผม
ทำไมกระแสความนิยมของเด็กๆตรังถึงนิยมกีฬาฟุตซอลครับ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนโรงเรียนกีฬาเตาตังเนี่ยเปิดฟุตบอลครับแต่ว่าในเนื่องเนื่องจากว่าเด็กที่เหลือน่ะเราก็ต้อง พยายามหาเม็ดแข่งขันให้
อ่าอ่า
ก็เลยส่งเข้าร่วมแข่งขันแล้วก็มีผลงานติดเหรียญโรงเรียนกีฬาเกมมาตลอด
อืมอืม
ก็เลย ทางทางโรงเรียนผอ.
ก็เลยมีนโยบายเลยเปิดฟุตซอลขึ้นมาครับผม
คือส่งเสริมเลย
ส่งเสริมเลยครับ
ใช่ไหมครับ สถานที่ฝึกซ้อมของเรานี่มีความพร้อมขนาดไหน
มีความพร้อมสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมอืม
เรื่องเดียวก็คืออุปสรรคในการฝึกซ้อมก็คือฝนตก
ฝนตก <laughs> โอเค
ครับผม เพราะมันเป็นโรงยิมเปิดครับ
อ่าอ่าครับผมแล้วก็อาจารย์มีเทคนิคในการดูแลเด็กๆลูกศิษย์ยังไงบ้างครับ
ผมก่อนอื่นผมมีโค้ชอยู่สองคนนะครับผมก็ได้อาจารย์เกียรติซึ่ง
ครับผม
ท่านเป็นโค้ชที่อยู่ในภาคกลาง
ครับผม
มาช่วยในเรื่องของ การสร้างทีมและก็ดูแลเด็ก ตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาเด็กได้ดีนะครับเพราะเราดูแลเด็กได้อย่างต่อเนื่องนะครับและเด็กก็อยู่ใน control เราเป็นโรงเรียนกินนอนอยู่ด้วยกันตลอดครับ
เป้าหมายของโรงเรียนกีฬาตรังทั้งทั้งสองรุ่นในครั้งนี้เป้าหมายอยู่ตรงไหนครับ
เป้าหมายก็คือต้องไปมานี่รอบสุดท้ายให้ได้ทั้งสองรุ่นครับ
อ่ามีอะไรอยากจะอยากจะขอบคุณใครบ้างครับผู้สนับสนุนหรือว่า ใครก็ตามที่มีส่วนสนับสนุนเราครับ
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ ทางอามานี่นะครับที่มีกิจกรรมการแข่งขันฟุตฟุตซอลดีๆแบบนี้นะครับซึ่งในปีนี้เราก็มีมี สิทธิ์ได้เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ก็คิดว่าน่าจะ ต่อยอดในเรื่องของไอมานี่ได้อย่างเต็มตัวนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางผู้บริหารผู้ใหญ่ใจดีในจังหวัดนะครับที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนทีมมาตลอดครับ
ขอบคุณมากครับ ครับและตัวแทนผู้เล่นของทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดตรังนะครับที่เอ่อเป็นรุ่นพี่ใหญ่ในทีมนะครับตอนนี้ผมอยู่กับน้องฟ้าครับน้องฟ้าสวัสดีครับ น้องฟ้าชื่อจริงชื่อ
ชื่อนายยุวรินทร์ปักสันครับ
โอเคเราเล่นกีฬาฟุตซอลมานานยังครับ
เล่นมาตั้งแต่ป สามครับ
ปสามเลยเหรอทำไมถึงเลือกเล่นกีฬาฟุตซอล
ชอบครับ
ชอบชอบตรงไหนอ่ะ
แบบเห็นพี่เขาเล่นครับแล้วเล่น
อ๋อนึกว่ามีกองเชียร์สาวๆมาเชียร์ตอนนี้มีแฟนยังครับ
<laughs> ยังครับ
อ่า ตอนเราเราเล่นกีฬาเก่งๆเนี่ยสาวๆสนใจเราเยอะไหมครับ
ไม่มีครับ
โอเคเป้าหมายของเราในครั้งนี้เป็นไงบ้าง
อยากได้แชมป์ครับไปเล่นต่อรอบประเทศครับ
อืมการแข่งขันกับเอ้ยการฝึกซ้อมการร่วมทีมกับเพื่อนๆน้องๆเป็นไงบ้าง
ก็ ซ้อมกันมาตั้งนานแล้วครับซ้อมตลอดเลยครับแบบไม่ไม่มีพักครับ
อืม อืม สุดท้ายจะให้ขอบคุณขอบคุณใครก็ได้ครับพูดภาษาใต้ก็ได้คุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์เพื่อนๆ
ก็ขอบคุณทุกคนครับที่เชียร์โรงเรียนกีฬาจังหวัดตรังครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ
โอเคขอบคุณเป็นอย่างสูงครับน้องฟ้าครับ และเมื่อการแข่งขันดำเนินมาถึงวันสุดท้ายที่จะตัดสินแชมป์กันแล้ว เราก็ได้เห็นโฉมหน้าสามทีมแกร่งภาคใต้ทั้งสามรุ่น ได้แก่โรงเรียนกีฬาจังหวัดยะลาเป็นแชมป์ในรุ่น ยู สิบห้า โรงเรียนกีฬาจังหวัดตรังเป็นแชมป์ในรุ่น ยู สิบแปด และรุ่นอุดมศึกษาได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ได้เป็นแชมป์ระดับอุดมศึกษาของภาคใต้ ได้สิทธิ์เข้ารอบสุดท้ายในรายการ ไอ Money Thailand Futsal The Championship สองพันยี่สิบสาม
ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับที่อบอุ่นจากทุกภาคนะครับก็ต้องขอขอบคุณ คณะกรรมการนะครับแล้วก็ขอบคุณกับผู้ใหญ่ในทุกๆภาคที่ต้อนรับพวกเราอย่างอย่างอย่างเหมือนกับเป็นพี่น้องกันจริงๆนะครับเหมือนกับลูกเป็นหลานกันเลยนะครับแล้วก็ผลตอบรับของแต่ละภาคเนี่ยก็ต้องบอกว่าแฟนแฟนฟุตซอลนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองหรือว่าครูอาจารย์หรือว่าแฟนหรือว่าเป็นญาติหรือว่าเป็นเพื่อนกันเนี่ยก็ได้เข้ามาชมเข้ามาดูนะครับเกิดกระแสขึ้นมาเกิดมีการพูดคุยกันนะครับก็ต้องบอกว่าขอบคุณจริงๆครับเป็นการตอบรับที่อบอุ่นมากครับผมมั่นใจครับว่าเด็กหลายๆคนเนี่ยก็มีแมวมองมาดูในรายการนี้เยอะแน่นอนนะครับผมมั่นใจว่าเด็กเนี่ยจะได้มีหนทางเดินต่อผมว่าต้องมีหลายคนแล้วแหละที่มีคนติดต่อเข้าไปนะครับเพราะว่า ฝีเท้าของเด็กเนี่ยก็บอกว่า มาตรฐานดีครับมาตรฐานดีนะครับเกาอีกนิดนึงแต่อีกหน่อยนึงมั่นใจว่าแข็งแกร่งแน่นอนครับ
ในรอบสุดท้ายแฟนๆจะได้เห็นอะไรครับ
ครับในรอบสุดท้ายนะครับก็สำหรับ ยู สิบแปด นะครับกับกับมหาลัยเนี่ยนะครับก็จะเป็นแชมป์ของทั้งสี่ภาคนะครับเข้ามาเล่นเป็นมินิลีกกันนะครับเพื่อที่จะหาตัวแทนสองทีมที่ไปเล่นลีกที่เราจัดขึ้นมานะครับก็จะจะชนกับอีกสิบเอ่อสิบทีมหรือสิบสี่ทีมเนี่ยที่จัดขึ้นมานะครับใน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 รอบสุดท้ายนะครับแต่สำหรับรอบสุดท้ายตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยรับรองว่า แชมป์ทุกภาคมาเจอกันรับรองสนุกแน่นอนดูว่า ภาคไหนจะเป็นเจ้าแห่งเมืองไทยครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ได้ทราบกันแล้วนะครับว่าทั้งสามทีมตัวแทนจากภาคใต้นั้นเป็นทีมอะไรบ้างนะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้ฟุตซอลในรายการ ไอ Money Thailand นะครับก็ได้ตัวแทนครบทั้งสี่ภาคที่จะเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายกันแล้วก็สามารถติดตามชมได้ในรอบสุดท้ายครับรายการเส้นทางกีฬาของเราก็จะคงเกาะติดอย่างต่อเนื่องวันนี้หมดเวลาของรายการเส้นทางกีฬาลงแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ